เฮ็ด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 เชิญ Music Brother.
ลองติดต่อเงี้ยวเต้าบ้าบ้าเอาอยู่เงียบเงียบยิ่งอยู่ไปไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของกิน ไม่ออกไปเที่ยวเมื่อคนมากพอจะเจอเขาก็ทำอย่างทำที่เคยตั้งใจ พักหัวใจ ช่วงหนึ่งช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจเธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอก็ดียิ่งมีใจเธอมา รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ให้ใจเต้นแรงเหมือนเก่าเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในเพราะของเราจากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ จังว่าใจเต้น บอกว่าใช่เอาคนอื่นว่าไม่ก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเองรักเสียงเพลงของเธอ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอคนดียิ่งมีใจเธอมากทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป
ชื่อกันแล้ว
ลูกฉันขึ้นมาใหม่ให้ใจเต้นแรงเหมือนเก่าเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในเพราะของเราจากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอก็ดียิ่งมีใจเธอมาทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ให้ใจเต้นแรงเหมือนเก่าเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในเพราะของเราจากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในเพราะของเราจากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
ยังไงจ้า
ขอเสียงสาวสวยหน้าตาดีหน่อยแล้
โอ้โห
ว
เยอะเลยเฮ้ย
ที่นี่นี่เด็ดทุกคนเลยนะคะ มีเธอเป็นเสียงเพลง ในใจ
ช่วงนี้อยากให้ทุกคนเตรียมผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาคนละผืนให้ช่วงนี้ผ้าเช็ดหน้า เอาทิชชู่แทนก็ได้